INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมแม่เช่นเคยครับผมกับรายการ INBOX ที่จะพาเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผมมาดูรีวิวอของเล่นต่างๆนะครับผมที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นอาพราโมนะครับผมหรือแม้แต่การ์ดเกมก็ตาม และวันนี้ก็เช่นเคยครับผมกับพี่ชินจะมาทำการรีวิวนะครับผมการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมโดยวันนี้ก็จะเป็นของที่มาจากในกล่องนี้ครับผมชุด Trial Deck นะครับผม VGT TD ศูนย์ สาม นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่า Trial Deck นั้นก็จะเป็น deck สำหรับมือใหม่นะครับผมหรือผู้ที่เล่นแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่เล่นอยู่แล้วซื้อไม่ได้นะครับก็ซื้อได้เหมือนกันเอา unit ใหม่ๆไปอ่ารวมกับ deck เก่าๆแล้วทำให้ deck เดิมของเรานะครับผมทำให้เก่งยิ่งขึ้นนั่นเองก็เรียกได้ว่าเอาไปเสริมนั่นเองนะครับผมหรือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถซื้อกล่องนี้ได้เหมือนกันเพราะว่ากล่องนี้นะครับผมเป็น Trial Deck เป็นกล่องที่สามารถซื้อหนึ่งกล่องแล้วเล่นได้เลยนะครับผมมีการจัดของทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแกะหนึ่งกล่องเล่นได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าสิบใบนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นของแคลนโนวานะครับผมโดยมีนะครับผมอ่าตัวละครหน้ากล่องเป็นคามุยนั่นเองนะครับอ่าสำหรับใครชื่นชอบโนวานะครับผมก็สามารถซื้อกล่องนี้ไปเล่นได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับใครนะครับผมหาซื้อไม่ได้นะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มมีวางขายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook พี่ชินนะครับผมก็ได้ก็จะมีพี่ต้นนะครับผมคอยดูแลในการซื้อขายให้นะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถสั่งซื้อกับ Facebook พี่ชินได้เลยจ้านะครับเฉพาะ Facebook พี่ชินนะครับถ้าเกิดเป็นที่อื่นอาจจะเป็นตัวปลอมนะครับผมเอาพี่ชินแบบอ้างนะครับผมก็ขอให้ระวังไว้ด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ครับผมเราจะมาทำการรีวิว combo ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น combo ชุดหมูล้วนนะครับผมหรือจะเป็น combo ชุดผักเพื่อสุขภาพไม่ใช่นะครับผมพี่ชินนี่อะไรของพี่ชินเนี่ยไม่ได้ของกินจะมาดู combo นะครับผมว่า combo ในชุดนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับผมแหมน่าตื่นเต้นจริงๆเลยงั้นมาดูกันเลยดีกว่าครับผมว่า combo ชุดนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม สำหรับ combo นะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ชินขอจะเริ่มกันที่เรื่องของการเร่งพลังให้ถึง สองหมื่น ก่อนละกันนะครับผมโดย combo ชุดมาตรฐานก็คือ King of Swords และ Queen of Hearts นั่นเองครับผม ซึ่งนะครับผม unit สองตัวนี้นั้นก็สามารถใช้ความสามารถร่วมกันเพื่อเร่งพลังถึง สองหมื่น ได้อยู่แล้ว อ่า นี่เป็น หนึ่ง เซตนะครับผมที่เหมาะสำหรับการใช้บุกกดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็แนะนำวางไว้ที่ rear guard ด้วยจะดีมากๆ เพราะว่าแวนการ์ดเราสุดท้ายแล้วก็ต้อง ride เป็นเกรดสามอยู่ดีถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้ไว้เล่นที่อ่า rear guard ข้างๆดีกว่าจะข้างนี้ก็ได้ หรือข้างนี้ก็ได้นะครับผมเหมือนกันเลย แต่เดิมนะครับผมโนวานะครับการเร่งพลังให้ถึง สองหมื่น อันนี้คือโดยไม่นับ trigger นะครับเร่งพลังให้ถึง สองหมื่น โดยไม่คิด trigger นั้น ตอนนี้มีแค่คู่ king กับ queen อย่างเดียว แต่ในตอนนี้ก็ผมเรามีเกรดสามใบใหม่นั่นก็คือ Death Metal Droid นั่นเองครับผม ซึ่งมาช่วยในการเร่งพลังนั่นเอง เพราะความสามารถของเขาก็คือเมื่อโจมตีจ่ายค่า cost เป็นคว่ำหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียม counter blast ไว้ก่อนอ่าเอาวางไว้สัก สามสี่ ใบก่อนแล้วกันนะนะครับผม เราก็สามารถคว่ำหนึ่งนะครับผมเพื่อเพิ่มพลังตัวเองอีก สามพัน ก็ได้ ก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นั่นเองครับผม ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราต่อด้วยพลังโจมตีสูงๆหน่อยสัก เจ็ดพัน อ่าอย่างเช่นใช้เช้าต่อละกันนะครับผม แค่นี้ก็จะเร่งพลังได้ถึง สองหมื่น แล้วนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆ เพราะว่า สองหมื่น นั้นก็คือเรียก พลังป้องกันจากคู่ต่อสู้ได้เยอะจริงๆครับผม ก็จะอยู่แวนการ์ดก็ได้ หรือจะอยู่ rear guard ก็ได้นะครับผม แต่ยังไงแนะนำวางไว้ rear guard อาจจะดีกว่า แวนการ์ดอาจจะวางเป็นโกลูไทนะครับผมอาจจะเล่นได้สนุกมากกว่า เพราะว่าเจ้าเนี่ยต้องใช้ counter blast หนึ่งทุกๆ turn ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีโกลูไทช่วยนะครับผม ทุกครั้งที่เจ้าเดสตีฮิตมันก็จะหงายหนึ่งดังนั้นก็หมายความว่ามันสามารถวน counter blast ใช้ได้เรื่อยๆ นั่นเองจ้า ทีนี้ก็มีข้อควรระวังนิดนึงครับผม ถ้าเกิดแวนการ์ดฝ่ายตรงข้าม เป็น unit ที่พลังโจมตีค่อนข้างสูง อย่างเช่นเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่าอย่างเช่นอะไรดี เช่นอาชูล่าไกเซอร์ เช่นอ่าดากูนิกโอเวอร์ลอดนะครับผม อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมตัว boost เป็นตัวที่มีพลังสัก แปดพัน อย่างเช่น Torch Boy นะครับผมเพื่อให้ boost แล้วพลังกลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะครับผม และไม่ใช่แค่นั้นครับ Torch Boy อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี แต่เอ๊ะมันมีแค่สี่ใบเกิดไม่ขึ้นล่ะ เรามีตัวเลือกใหม่ครับผมกับเจ้านี่เลยครับผม อยู่ไหนนะอ่านี่เลย Oasis Girl ครับผม เป็น unit สารพัดประโยชน์จริงๆ เพราะว่าสามารถเร่งพลังตัวเองได้นะครับ ในช่วง main phase เราอ่าสมมติฝ่ายตรงข้ามเป็น สองหมื่น แล้วก็ boost ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ในช่วง main phase เราอาจจะใช้ความสามารถของ Oasis Girl ก่อนนะครับผมด้วยการคว่ำหนึ่งเพื่อเร่งพลังของเธอให้กลายเป็น แปดพัน เห็นไหมครับเขาใช้แทน Torch Boy ได้แล้ว แล้วก็ boost ให้กับ Death Metalloid Death Metalloid ใช้ความสามารถอีกก็คว่ำไปอีกหนึ่งละกันอ่าก็จะกลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ได้แล้วนั่นเอง ก็เรียกได้ว่ามีตัวเลือกให้ใช้มากขึ้นนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับอ่า Torch Boy อย่างเดียว Oasis Girl ก็ใช้ได้นะครับผม ทีนี้ปกติแล้วสำหรับคนเล่นแวนการ์ดนะครับผม clan โนวาก็จะมีปัญหาก็คือทำยังไง แวนการ์ดเราก็ตีไม่ถึง สองหมื่น สักทีโอ้ทำไม deck อื่นเขาทำก็ได้แล้วล่ะทำไมคังเฮโร่ก็ทำ สองหมื่น ได้แล้วทำไมรอยัลมีโซเซเวอร์ดากอนมาช่วยมีตัวนู้นตัวนี้มาช่วยก็ถึง สองหมื่น ได้แล้วทำไมโนวาไม่ถึงสักทีนะครับผมตอนนี้ครับโนวาทำได้ถึงแล้วครับผมถ้าเกิดได้รับความช่วยมือช่วยเหลือจาก Oasis Girl นั่นเองคือพี่ชินจะพยายามพูดว่าความร่วมมือกับความช่วยเหลือนะครับผมมันกลายเป็นความช่วยมือได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับได้รับความช่วยมือช่วยเหลือและก็ร่วมมือจาก Oasis Girl ครับผมโดยการใช้ความอาจจะเปลืองหน่อยนะครับใช้ความสามารถของเธอครับผมอ่าสมมติแวนการ์ดเราเป็นโกลูไทละกัน หนึ่งหมื่น ก็คว่ำไปเลยสามใบครับผม turn นี้เร่งพลังตัวเองให้เป็น หนึ่งหมื่น ไปเลยแล้วก็ boost ครับผมอันนี้ก็กลายเป็น สองหมื่น ได้แล้วนั่นเองหรือถ้าเกิดแวนการ์ดเราเป็นพวกอาชูล่าไกเซอร์ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะประหยัดหน่อยครับผมก็อาจจะคว่ำแค่สองใบก็ถึง สองหมื่น ได้แล้วเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดู unit ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมว่าพลังเริ่มต้นเขาเท่าไหร่ แล้วก็ต้องดู counter blast ไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าต้องคำนวณนิดนึงว่าจะยังไงดีนะครับ ก็นี่ก็คือความสามารถของ Oasis Girl นั่นเองที่นำไปเล่นคู่กับอะไรก็ได้นะครับผมแต่สำหรับ ที ดี ชุดนี้ไม่มีเครดอ Mechanic มาให้นะครับผมในการลงมาช่วยหงาย damage ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใคร ซื้อชุดนี้แล้วอยากจะช่วยอยากจะแบบเร่งความสามารถในการหงาย damage ที่ใช้ไปแล้วเยอะๆขึ้นก็แนะนำเสริมจากชุด บี ที ก็ได้ครับชุด booster ก็จะมีพวกเคดอ Mechanic มาช่วยนะครับผมหรืออาจจะต้องหา Perfect Guard มาเสริมหน่อยก็ดีครับเพราะว่าชุดเนี่ยไม่มี Perfect Guard ให้นะจ๊ะพวก Trial Deck นี้จะไม่มี Perfect Guard ให้นะครับยังไงก็ต้องแนะนำซื้อเสริมอยู่ดีครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Perfect Guard ของแคนโนวาผมก็ต้องหาได้รู้สึกจะอยู่ในกล่องกล่องม่วงนะครับผมชุด booster สองนะครับอ่ะเรียบร้อยครับผมนี่ก็คือความสามารถของ Oasis Girl นั่นเองแล้วก็การเร่งพลังให้ถึง สองหมื่น นั่นเองครับผมอันนี้สำคัญนะครับเร่งพลังถึง สองหมื่น นี่สำคัญมากๆทีนี้มาดูความสามารถของโกลูไทเป็นหลักดีกว่าครับผมเพราะโกลูไทนั้นเป็น unit ที่ต้องลงไว้ที่แวนการ์ดจริงๆความสามารถก็ถึงแสดงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับและ ควรจะเล่นคู่กับ unit อะไรก็ได้ที่เร่งพลังได้ถึง สองหมื่น ก็คืออาจจะเล่นคู่นี้เลยก็ได้นะครับผมอ่ะปิดข้างปิดข้างอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผม step การโจมตีของแคลนโนวาเรามักจะเอา rear guard โจมตีไปก่อนอยู่แล้วสักครั้งหนึ่งนะครับผมหรืออาจจะสองครั้งเลยก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าได้ stand แน่นอนนะครับผมคราวนี้ก็อ่าเช่นเอาเดมเมทัลลอยโจมตีไปก่อนนะเดี๋ยวขอต่อ boost ด้วยด้วยทอชบอยละกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็วางอะไรก็ได้นะครับผมอ่าสมมติไม่ไม่มี damage คว่ำอยู่เลยนะครับอ่าใช้ทอชบอย boost เดมเมทัลลอยโจมตีอ่านี่จะเป็น combo มาตรฐานเอฟเฟกก็ทำงานแล้วก็ counter blast หนึ่งนะครับผมที่เราให้เดดเมทัลลอยโจมตีก่อนทำไมไม่ให้คิงโจมตีก่อนหรือ unit โจมตีอื่นเพราะว่าคิงนั้นไม่ได้ใช้ counter blast แต่อย่างใดครับผมแล้วก็ให้เดดเมทัลลอยโจมตีไปก่อนเพื่อให้คว่ำหนึ่ง damage ครับผมแล้วถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ป้องกันตีฮิตขึ้นมาเอฟเฟกของโกลูไทก็จะทำงานก็จะทำการหงายได้หนึ่ง damage นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้นี่ค่อนข้างจะดีมากๆเพราะว่าไม่เสียประโยชน์นะครับผมทีนี้เราก็อ่าเราอาจจะเอา King of Sword ตีก่อนหรือเอาโกลูไทตีก่อนก็ได้อ่าสมมติสถานการณ์นี้เอา King ตีก่อนแล้วกันยังไงก็ได้นะครับเอาแวนการ์ดเราตีหรือเอา rear guard ตีก็ไม่ผิดนะครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วค่อยเอา Oasis Girl boost ด้วยโกลูไทโจมตีเข้าไป ทีนี้เมื่อโจมตี hit effect ของโกลูไทจะทำงานนะผม ก็ทำการ counter blast ไปสองซะ เงียบ อ่า แต่จริงๆสถานการณ์นี้พี่ชินแนะนำเอาตัวนี้ตีก่อนดีกว่านะครับผม อ่ะสมมติตีฮิตละกัน counter blast ไปสองปุ๊บเราก็สามารถเลือก stand rear ได้หนึ่งใบใช่ไหมครับ แล้วก็ stand Death Metalloid ขึ้นมาอีก อ่า ทีนี้เราก็เอา King of Sword ตีหรือเอาตัวนี้ตีก่อนก็ได้ ถ้าเกิดตีฮิตปุ๊บ counter blast ก็จะหงายใหม่อ่ะสมมติ turn นี้ตี hit หมดเลยแล้วกันฝ่ายตรงข้ามอารมณ์ดีไม่ป้องกันเลย ตีฮิตไปอีกสองตัวก็จะหงายอีกครับผม สุดท้ายก็คือหงายครบทุกใบแล้ว เหมือนกับไม่ได้ใช้เลย turn หน้าก็สามารถ loop ทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆครับผม เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดีครับ เพราะว่าการที่เราเร่งหงาย damage จากความสามารถของโกดูไทนั้น เราทำให้เรามี counter blast ไว้ใช้ตลอดเวลา สามารถไปประยุกต์ใช้กับตัวอื่นก็ได้ อย่างเช่นบูทัลแจ็คที่ต้องใช้ทุก turn ก็ได้นะครับผม หรือว่า unit อื่นๆที่กิน counter blast ค่อนข้างสูงนะครับผม หรือไม่ว่าจะเป็น Battling Minotaur ก็ได้ครับผม เพราะในบางทีสถานการณ์คับขัน เราไม่มีเกรดสามหรือเกรดสองไว้บุกครับผม Battling Minotaur ก็เป็นอีก unit หนึ่งที่ช่วยเร่งพลังได้ครับผม เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเร่งได้ไม่ถึง สองหมื่น นะครับ แต่พอ boost ไป Effect Counter Blast หนึ่งอ่า พลังเขาก็กลายเป็น เก้าพัน แล้วก็บวกอีก แปดพัน หมื่นเจ็ดพัน ก็เยอะอยู่นะครับผมก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แถมถ้าเกิดตีฮิตก็หงายได้อีกนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถเร่งประโยชน์ได้อีกนั่นเองครับ เร่งการใช้งาน Counter Blast ได้เรื่อยๆนั่นเอง โกลูไทนั้นเหมาะอยู่ตรงแวนการ์ดจริงๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเดสเมทัลอยู่แวนการ์ดไม่ได้นะครับ ก็อยู่ได้ครับผม เพราะว่าถ้าเกิด boost แล้วใช้เอฟเฟกพลังเขาก็สองหมื่นได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีการอ่า reuse นะครับผมหรือว่าการหงาย damage มาใช้มากเท่าไหร่นักนั่นเอง ดังนั้นโกลูไทก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเหมาะกว่านะครับ โอเค ทีนี้มาดู unit อื่นๆกันบ้างที่น่าสนใจนะครับผมอ่า Battling Minotaur ก็เป็น unit ที่น่าสนใจครับผม เพราะว่าในช่วงต้นเกมนั้นอย่างเช่นช่วงที่เรา ride เป็นเกรดสองแล้วนะครับผมสมมติพี่ชิน ride เป็นเกรดสองอ่าแล้วก็ต้องมีเกรดหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่าสมมติทำอย่างนี้แล้วกันอ่าอะไรหรือหรือจะเกรดหนึ่งอยู่ยังไงก่อนก็ได้ครับผมอ่าสมมติช่วงต้นเกมช่วงเกรดหนึ่งเกรดสองเนี่ยแหละครับผมก่อนที่จะเป็นเกรดสามกันนะครับ ในกรณีนี้บางทีบนมือเราไม่ค่อยมีเกรดสองมากนะนะครับผมเกรดหนึ่งที่เรามีพลังก็น้อยนะครับผมเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นแวนการ์ดที่พลัง เก้าพัน แล้วอย่างเงี้ยพวก unit แวนอ่า rear guard ที่เป็นพวกทอชบอยแปดพัน หรืออย่างเงี้ยครับผมมันก็พลังไม่ค่อยเยอะจะลงเกรดหนึ่งไปต่อกันก็อาจจะไม่ค่อยชอบก็ได้เพราะว่ากลายเป็นว่ามันจะช่องมันจะตันไปเลยนะครับผมดังนั้นบางทีเนี่ย Battling Minotaur ก็จะเป็นตัวบุกที่ดีทุกดีอย่างอีกตัวหนึ่งในช่วงแรกเพราะว่าเขาตี pure ๆของเขาแล้ว Counter Blast หนึ่งเขาก็เร่งพลังได้ถึง เก้าพัน แล้วครับก็สามารถเจาะพวกแวนการ์ดพลัง เก้าพัน อย่างเช่นพวก Buster Blade ได้เป็นอย่างดีเลยครับผมเป็นอีก unit หนึ่งที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบการบุกในช่วงต้นเกมนะครับผมอีกอย่างนึงคือโนวายังไงก็เป็นสไตล์ deck เน้นบุกเน้น stand อยู่แล้วครับดังนั้นคุณมิโนทอร์นี้ก็เจ๋งจริงๆครับผมทีนี้มาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าครับผมอ่าเจ้านี้ก็เจ๋งครับ Storm อ่าสมมุติในกรณีที่มีโกลูไทนะครับผมมี Storm อยู่ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ข้างๆก็ขอเป็นอะไรดีขอเป็นอ่ะเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เรามีสตอมช่วยนะครับผมขอ boost ด้วยสตอมนั้นความสามารถคือเมื่อตีแวนการ์ด hit นะครับผมแวนการ์ดฝ่ายตรงข้ามเราก็สามารถหงายได้หนึ่ง damage ดังนั้นถ้าเกิดเล่น combo กับโกลูไทจะสามารถหงายได้ถึงสอง damage ใน turn เดียวเลยนะครับผมถ้าเกิดเขาตีฮิตอ่ะสมมติใช้ได้เมทัลลอยตีไปก่อนอ่ะคว่ำไปหนึ่งนะครับผมฝ่ายตรงข้ามป้องกันไม่ฮิตโอ้แย่ละไม่ได้หงายแล้วทำไงดีอ่ะเอาโกลูไทตีไปอีก อ่ะตีฮิตอีกอ่ะสมมติตีฮิตอ่ะคว่ำสองอะไรก็ว่าไปคว่ำสองนะ stand อะไรก็ว่าไปนะครับผมเราคว่ำไปสามแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดในจังหวะนี้เราเอาสตอมโจมตีนะครับผม ถ้าเกิดตีฮิตขึ้นมาครับขอสามารถสตอมครับผมหงายก่อนหนึ่งใบขอสามารถโกลูไทเมื่อ rear guard ตีฮิตหงายอีกหนึ่งใบครับผมก็เรียกได้ว่าสตอมนั้นเป็นตัวที่จะมาช่วยโกลูไทในการหงายครับผมหงายยิ่งเยอะยิ่งดีครับเพราะว่า คู่นี้ก็กิน counter blast turn ละสามแล้วครับผมจะตีฮิตหรือไม่ฮิตนี่ก็เปลืองอยู่ดีครับดังนั้นสตอมก็เป็นอีก unit หนึ่งนะครับผมที่มาช่วยในการหงายแถมพลังเขาก็ไม่น้อยครับ เก้าพัน boost ได้สักตัว หกพัน ก็ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วแถมโนวานั้นต้องบอกว่า unit เกรดหนึ่งนี่พลังสูงทุกตัวครับผมมีตั้งแต่หกส่วนมากก็จะเป็น เจ็ดพัน นั่นเองครับผมจะมีมิโนทอร์ตัวนี้แหละที่ หกพัน แต่เพราะว่าเขามาความสามารถเร่งพลังโจมตีได้ดังนั้นเนี่ยจะเป็น เจ็ดพัน เลยมันก็น่าเกลียดเกินไปก็เลยเป็น หกพัน ดีกว่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็ผมกับ unit ของ Clan Nova Combo ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่ามีตัวหนึ่งที่เคยนำเสนอไปหลายๆทีแล้วนั่นก็คือการใช้เช้านั่นเองนะครับผม ใน turn แรกนะครับผมใน turn แรกสมมุติเราเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนะครับเราก็ต้องเริ่มด้วย Battle Riser ถูกไหมครับอ่า พอเรา ride เช้าไปปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วเกิดบนมือเนี่ยเรามีการ์ดที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมอย่างเช่นนะสมมุติเรา เราได้เกรดสามหรือเกรดศูนย์ที่เราไม่ต้องการนะครับผมเราอาจจะใช้ความสามารถของเช้าใน turn แรกเลยครับผมทำการ rest เขาแล้วก็ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งซึ่งตรงนี้ดีครับผมเพราะยังไง turn นี้เราไม่ได้ตีอยู่แล้วเพราะมันเป็น turn แรกไงครับเราตีไม่ได้ก็ใช้ความสามารถไปเลยนะครับผมก็ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนการ์ดบนมือไว้สำหรับเตรียมเกมบุกใน turn ต่อไปได้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถของชาวที่ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ครับผมก็เห็นใช้กันหลายคนด้วยเป็นเรื่องปกติจ้านะครับ โอเคนี่ก็คือความสามารถหลักๆของแคลนโนวาในชุดนี้นะครับผมก็มีข้อดีค่อนข้างมากก็คือนอกจากจะเพิ่มพลังสายบุกแล้วนะครับผมยังเพิ่มพลังในการ หงายแล้วก็ stand เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมแถมสามารถเร่งพลังได้ถึง สองหมื่น นะครับผมจากเดสเมทัลลอยอีกด้วยครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่าเล่นจริงๆครับเอาแล้วก็ผมสำหรับวันนี้นะครับผมการรีวิว skill combo ต่างๆของแคลนโนวาก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับผมอยากจะหาซื้อการ์ดในชุดนี้นะครับก็แน่นอนครับผมสามารถหาได้ตามร้านการ์ดทั่วไปแล้วมีวางขายแล้วนะครับผมสำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้จริงๆก็สามารถสั่งซื้อกับพี่ชินนะครับผมทาง Facebook ได้นะครับผมและแน่นอนครับผมว่าเฉพาะ ของข้อความใน Facebook พี่ชินนะครับผมในเพจแวนการ์ดของพี่ชินเท่านั้นถ้าเกิดมาจากที่อื่นอันนี้คือตัวปลอมแน่ๆครับผมขอให้ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคราวหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรนั้นทุกคนก็คงจะเดากันได้ใช่ไหมครับสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้าโก